เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม สวัสดีคุณลุงคุณป้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช 2569 ตอนนี้ก็ใกล้จะกลางเดือนของเดือนมกราแล้วนะครับ เดือนหน้าก็ตรุษจีน ก็มี ความสำคัญต่างๆนะครับของเทศกาลต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลของตนเองนะครับช่วงนี้ใครได้รับโบนัสเยอะ ก็แสดงความยินดีบางคนทำงาน อาจจะไม่ใช่ เป็น ทำงานที่มี นายจ้าง ทำงานส่วนตัวค้าขายของถึงแม้ หลายคนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีค้าขายไม่ค่อยดีครูโด่งก็ยังมองนะครับถ้า สินค้าแบบนี้ค้าขายไม่ดีเราก็ลองเปลี่ยนสินค้าดูหรือว่าเปลี่ยนวิธีการ ขายดูก็อาจจะทำให้เรา มีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ลองดูเพื่อเป็นประโยชน์ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาสอบถามครูโด่งหลายคนมาก เหรียญที่ครูโด่งอยากได้มากสุดๆคือเหรียญอะไรแล้วรับซื้อแน่นอน วันนี้ครูโด่งมาทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญนี้แล้วก็ใช้คำว่ารับซื้อแน่นอน เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ ดูให้ดีนะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญนี้เป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกถ้าใครมีเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกลองดูนะครับใครมีสามารถติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง SC2375 ซึ่งเป็น LINE ID หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin มี QR Code ทิ้งเอาไว้ให้นะครับส่งรูปภาพส่งวิดีโอแต่ขอเน้น ถ่ายชัดๆนิดนึงเนาะโอเคไหมครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งอยากได้ที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษก เหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกจำนวนการผลิตนะครับเป็นพันล้านเหรียญ พันล้านเหรียญเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นตา ฉลองสิริราชสมบัติกาญจนาภิเษกด้านหน้าก็ดูนะครับเนี่ยขอบก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญ ส่วน ด้าน หัวนะครับก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 พระพักตรง พระพักตรงนะครับนี่ครับผมก็ออกแบบดีไซน์เป็นแบบนี้เห็นไหมด้านก้อยด้านขอบด้านหัว แต่ ก็มีการค้นพบค้นเจอเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกที่เป็นเหรียญพระเศียรกลับ หรือพระเศียรสลับ พระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับนะครับก็คือเวลาเนี่ยเหรียญออกแบบดีไซน์มาก็คือจะเป็นพระเศียรตรงทุกครั้งครูโด่งจะพูดเสมอนะครับเหรียญผิดปกติ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เหรียญผิดปกติเราต้องรู้เหรียญปกติก่อน เหรียญกาญจนาภิเษกถูกผลิตออกมาดีไซน์มาเป็นเหรียญพระเศียรตรง เห็นไหมครับเป็นเหรียญพระเศียรตรง เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเหรียญปกติแต่ถ้าเหรียญผิดปกติก็คือจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับหรือว่าพระเศียรสลับ ใครมีเหรียญพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ 100% ที่เป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษก 1,000 บาทได้แน่นอน 1,000 บาทได้แน่นอนขอให้เป็นเหรียญ1 บาทนะครับเนี่ยจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าเป็นพระเศียรกับพระเศียรสลับอุดมรับซื้อแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC สวยๆออกน้ำทอง 1,500 บาทครูโด่งสู้ ทำไมครูโด่งสู้ถึงเหรียญนี้ถึงสูงกว่าคือเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกจริงๆก็มีคนเสนอ ขายเยอะมากนะครับบางคนก็เป็นเหรียญพระเศียรขวางพระเศียรเอียงแต่พระเศียรขวางพระเศียรเอียงเนี่ยมาเสนอขาย 1,000 บาทเราก็ไม่ไหวเนาะ ก็ถือว่าแพงเกินไปนะครับนี่ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อเข้ามานะอย่างที่บอกนะครับข้อมูลเราก็ทิ้งเอาไว้ให้เหรียญกาญจนาภิเษก นี่ครับผมเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับหยิบเหรียญนี้มาให้ดู นี่เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญ10 บาทกาญจนาเห็นไหมครูโด่งให้ดูนะครับ1 2 3โอ้ย ขอประทานโทษที1 2 3เห็นไหม เห็นไหมหลายคนที่บอกว่าครูโด่งไม่รับซื้อจริง คิดใหม่นะครับ คนที่ สะสมนักสะสมอย่างครูโด่งเป็นนักสะสมครูโด่งก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการสะสมเป็นหลักใครเป็น FC ครูโด่งจะเห็นนะครับครูโด่งให้เก็บของใกล้ตัวบ้างอะไรบ้างแต่ว่าบางอย่างเราหาไม่ได้เราก็ต้องซื้อเอาเนี่ยเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้ครูโด่งก็ซื้อมาหลักพันบาท นี่ครับผมก็มี2เหรียญ3เหรียญแล้วตอนนี้ก็เต็มอัตราละนี่จับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูนะครับ1 2 3นี่เห็นไหมนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาพระเศียรกลับ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับ1 2 3ดูใหม่ แต่เหรียญ1 บาทครูโด่งไม่มีเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกนะครับเยอะๆจับเหรียญแบบนี้แล้วพลิกดู ถ้าเป็นเหรียญ1 บาทกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับหรือพระเศียรสลับ 1,000 บาทยืนพื้น 1,000 บาทยืนพื้น 1,500 บาทสำหรับเหรียญที่สวยๆ แล้วก็อาจจะเป็นเหรียญออกน้ำทองหน่อยเนี่ยก็จะแพงหน่อยโอเคไหมทีนี้ ขอนิดนึงใครที่เป็นช่างกลึงช่างเจียช่างมิลลิ่งแล้วใช้เครื่องกลึงเป็นประเภทใช้เครื่องกลึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกลึง manual หรือว่าใช้เครื่องกลึง UNC ประเภทกลึงเหรียญนี้นะปื๊ดออกไป แล้วไปกลึงอีกเหรียญหนึ่งเข้ามาประกบนะครับแล้วจัด ให้เป็นเหรียญพระเศียรกลับโดยใช้กาวอีพ็อกซี่อัดลงไป ประกอบลงไป แล้วนำมาเสนอขายอย่านะครับ อย่านะครับครูโด่งมองออกดูไม่ยากเลย แล้วลูกน้องของครูโด่งนี่ประจำเครื่อง CNC อย่าว่าอะไรเครื่องเมนวลไอ้พวกนี้ก็ฝีมือนะครับเพราะว่าเขาเป็นอาชีพของเขา ทำเกี่ยวกับเครื่องกลึงและงานของครูโด่งนี่ละเอียดเป็นไมครอนนะครับ ละเอียดมาก 0.001 0.001 ละเอียดเป็นไมครอนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นงานละเอียดแบบนี้คนที่ไม่ได้ทำงานละเอียดแบบนี้ถ้าจะเอามากลึงเอามาประกบเองก็หลีกเลี่ยงนะครับอย่าเลยเนาะ ถ้าไม่มีก็อย่าไปทำอะไรพวกนี้เลยมันเขาเรียกยังไงอะมันไม่ยั่งยืนหรอกโอเคเนาะนี่แต่นี่ครูโด่งก็นำมาให้ดูเนี่ยแบบเนี้ย นี่10 บาทก็คือ10 บาทนะครับอ่ะคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ลองดูใครมีเหรียญ1 บาทกาญจนาหรือเหรียญ50 ตังค์อะไรก็ได้ถ้าเกิดเป็นพระเศียรกลับก็เข้ามาพูดมาคุยกัน ส่วนเรื่องราคา ก็มาว่ากันอีกทีนึง โอเคไหมสำหรับเหรียญอื่นนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญ1 บาทเนี่ย 1 บาทเนี่ย เริ่มต้น 1,000 บาท มาถึง 1,500 บาท คลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ